ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาจัดทีมผ่านหอคอยเค้กนะครับชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับไปจนถึงชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับคุกกี้ที่ผมเอามาลงนะครับพร้อมด้วยคุณป้าครับชะเอมลาเต้เพียวแล้วก็สมุนไพรนะครับ เว็บแรกนะครับผมจะกดชะเอมก่อนนะครับ ตามด้วยลาเต้นะ ให้สมุนไพรฮิวไปครับ ต่อด้วยให้คุณป้าผลักไปนะครับ เว็บที่สองครับชะเอมนะครับ ตามด้วยเพียวฮิวนะครับ ต่อด้วยลาเต้นะ ตามด้วยสมุนไพรฮิวนะครับแล้วก็สุดท้ายให้คุณป้าผลักไปนะครับ เว็บที่สามกับชะเอมนะครับ ตามด้วยเพียวฮิวนะครับต่อด้วยลาเต้นะครับ แล้วก็สมุนไพรฮิวไปนะครับ อ่ะแล้วก็ให้คุณป้าผลักนะครับ เว็บสุดท้ายครับชะเอมนะครับ ตามด้วยลาเต้ ต่อด้วยเพียวฮิวครับ ตามด้วยสมุนไพร โอเคแล้วก็ให้คุณป้าผลักไปครับ แล้วก็ชะเอมเสกลูกออกมา อ่าก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับ เซตนี้ผ่านสบายๆเลยนะ สำหรับชั้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับก็ลงได้แค่สี่ตัวนะครับผมจะเอาคุณป้านะครับชะเอมนางฟ้าทะเลแล้วก็เปียววานิลานะ เว็บแรกนะครับกดชะเอมไปก่อนครับ ตามด้วยนางฟ้าทะเลนะครับ ต่อไปก็ให้คุณป้าผลักไปนะครับ เว็บที่สองรอคูลดาวน์นะ กดเปียวยูไปก่อนครับ ตามด้วยชะเอมนะครับ ก็ต่อด้วยนางฟ้าทะเลนะ เว็บที่สามขอคุณป้าไปผลักไปครับ ตามด้วยชะเอมนะครับ ต่อด้วยเพียวยูไป อ่ะตีธรรมดาไปนะครับผมจะเก็บ skill นางฟ้าทะเลไว้ที่เว็บต่อไปนะครับ เว็บสุดท้ายแล้วนะครับ ชะเอมนะครับเสกลูกออกมานางฟ้าทะเลระเบิด คุณป้าผลักไปครับ ก็ให้เพียวยูไปนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกัน ต่อด้วยชะเอมครับเสกลูกมาอีกรอบนะ โอเคตีธรรมดาก็ตายแล้วนะครับสำหรับมอนนะ นี่ครับจัดเซตประมาณนี้ครับสำหรับชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ชั้นหนึ่งสามเก้าครับผมก็เอาทีมเดิมมาลงนะเพราะว่ามอนนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกับชั้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดเลยนะ เว็บแรกนะครับเหมือนเดิมครับชะเอมนะครับเสกลูกออกมาครับ ทำด้วยนางฟ้านะครับ เว็บที่สองครับให้คุณป้าผลักไปครับ ตามด้วยชาเอมนะ แล้วก็ต่อด้วยเพียวฮิวนะ อ่ะให้เพียวฮิวไปครับแล้วก็นางฟ้าได้ระเบิดนะ ประมาณนี้ สังเกตนะครับชั้นนี้มอนตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ค่อนข้างอึดอยู่นะครับ เว็บที่สามครับคุณป้าไปผลักครับ ตามด้วยชาเอมนะ ต่อด้วยนางฟ้าทะเล อ่า มอนค่อนข้างอึดนะครับเพื่อนๆ แต่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อ่ะชาเอมเสกมาอีกรอบครับ คุณป้าไปผลักไปครับโอเค เว็บสุดท้ายครับนางฟ้าได้ระเบิดนะครับ ตามด้วยชาเอมนะครับ ต่อด้วยเพียวฮิวนะครับ แล้วก็คุณป้าผลักอีกรอบครับ ชาเอมเสกลูกออกมาโอเค ก็นางฟ้าทะเลปิดหานครับ ชั้นนี้ถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะ โอเคครับ สำหรับชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็ผ่านสบายนะเป็นทีมของทัพเค้กนะ ผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนตัวแล้วกันเลยเอาทีมเดิมนะครับเอามาลงนะ ส่วนใครไม่มีป้าโฮลี่บอดี้นะครับเอาเครปมาแทนได้นะหรือเพื่อนๆจะเอาดักช็อกนะครับหรือว่าเอากระต่ายดวงจันทร์มาแทนก็ได้นะครับแนะนำนะครับใส่ลดความเสียหายครับสี่สิบบวกขึ้นไปนะเน้นให้ยืนนานๆนะ สำหรับการต่อสู้กับทีมกองทัพเค้กนะก็คล้ายๆการต่อสู้อารีอารีนานะ คือมันจะ auto เองนะ อ่าเว็บสองก็ประมาณนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะตายแล้วนะ โอเคเว็บสาม ค่อนข้างอึดมากนะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเค ก็เคลียร์ได้สบายๆนะสำหรับกองทัพเค้กนะครับ ท้ายคลิปนะครับผมให้ดูคุกกี้แต่ละตัวครับใส่ท็อปปิ้งอะไรบ้างนะ เพียครับใส่เป็นลดความเสียหายสี่ครับ cool time หนึ่งนะครับรอง cool time แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับลดความเสียหาย สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคุณป้านะครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับรับรองลดความเสียหายครับ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นางฟ้าทะเลใส่เป็นโจมตีสามครับ cool time สองครับรับรองนะครับลดความเสียหาย ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ cool time สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาเอมนะครับใส่เป็น cool time ล้วนนะ ออฟรอง cool time ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเน้นให้ชาเอมนะครับใส่ลูกออกมาเยอะๆนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ